อ่ะครับ คลิปนี้เราจะมาเช็คตัว coprocessor นะครับ หรือตัว sub CPU เนี่ยตัวช่วยงาน CPU แบ่ง เพราะว่า 1KD มี CPU 2 ตัว นะครับ เรารู้ได้ไง เพราะว่ามีคริสตัลของมันเอง clock ของมันเองเบอร์นี้เป็นเบอร์ MV446 ถ้าตัวนี้มีปัญหาจะเกิดอาการอะไรก็คือกล่องดับ นะครับ ไฟหน้าเครื่องกระพริบติดต่อ CAN อะไรไม่ได้เลย ไม่ถือไม่สแกนอะไรไม่ผ่าน นะครับ แล้วที่เจอคือมันจะกินกระแสสูงกว่าปกตินะครับ ขึ้นไปประมาณสัก300อะไรเงี้ย200แล้วตัวมันจับเลยนะครับ ตัวมันจะร้อนๆนะคราวนี้มีการเช็คมันถ้าเกิดเราไม่จับไม่แตะเนี่ยวัดยังไงก็เริ่มต้นวัดไฟก่อนไฟเลี้ยงครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ5โวลต์จุดนี้ จุดนี้5โวลต์นะครับ แล้วก็มีพวกไฟเลี้ยงประมาณพวก 2.6 โวลต์นะฮะเนี่ย นะครับเนี่ยประมาณนี้แถวๆนี้นะครับ ไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงชิป เลี้ยงสัญญาณต่างๆนะครับ อยู่มาเนี้ยเนี่ยแล้วมันจะมี5โวลต์กับ2โวลต์ไล่ๆดูนะครับ จุดนี้ นะครับเนี่ยไฟเลี้ยง CPU นะครับ ก็เหมือนกับ CPU ตัวหลักนะครับ มันก็จะมี V-core ใช่ไหม อยากรู้แล้วก็เอาบอร์ดดีมาวิธีการศึกษาก็บอร์ดดีมาแล้วก็มาจิ้มจิ้มไล่ดูไฟมันเท่าไหร่ว่าอะไรเงี้ยนะ ครับ จุดนี้นะครับ วัดไฟเนี่ย5โวลต์5โวลต์นะครับ เนี่ยจิ้มจิ้มไป นะครับ ตรงนี้ 2.6 โวลต์นะครับ เนี่ยจะว่า1 5โวลต์5โวลต์แล้วก็จุดแรกนี้ตรงนี้ นะครับ2โวลต์ 2.6 โวลต์อ่ะถ้าไฟตรงนี้3อันมาวัดไฟที่คริสตัล นะครับ วัดไฟที่คริสตัลนะครับ ไฟที่คริสตัลเนี่ยครับ ตรงนี้มันก็ได้ประมาณ โวลต์กว่านะครับ มันต้องมีไฟนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้มันจ่ายไฟออกมาเนี่ย ครึ่งหนึ่งไอ้นี่ไม่เสียแล้ว แต่ถ้าจิ้มตรงนี้ไฟไม่ออกไอเนี่ยพังแน่ แล้วสัญญาณไม่ออกด้วย นะครับ เพราะนั้นจุดที่เราจะวัดไฟก็คือ 1 จุดที่ 1 ตรงนี้นะฮะ2จุด C ที่ 4 นี่คือไฟเลี้ยงแน่นอน 5 โวลต์นะครับ แล้วตรงนี้ไฟ P-core มัน 2 โวลต์กว่า แล้วตรงนี้ก็ 1 โวลต์กว่านะครับ เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ จะวัดไฟ 1 2 3 4 จุดนะครับ แล้วก็มาวัดคำสั่งสัญญาณเนี่ยก็จะสัญญาณในการมี clock วัดที่ R นะเดี๋ยวจะขยายให้ดูอีกทีปึ๊บ นะให้ดู R ตัวนี้ไว้นะครับ วัดจุดไหนนี้นะครับ ตรงนี้จะได้ clock 121 เมกนะครับ 121 เมกจุดที่ 2 วัดตรงนี้ครับ ดูนะ ดูนะ นับข้างล่างไปตัวที่ 3 1 2 3 จิ้มตรงนี้ครับ นะฮะตรงนี้มันจะได้ประมาณ 62 เฮิรตซ์นะครับ 62 เฮิรตซ์ นะฮะ คือวัดไฟแล้วสัญญาณ 2 ตัวนี้ออกไอ้นี้ไม่เสีย แต่ถ้าสัญญาณ 2 ตัวนี้ เงียบนะครับ ไม่ออกเลยไอเนี่ยไปนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาวัดจริงกัน ครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดจริงกัน เริ่มจากวัดไฟก่อน ครับ เริ่มจากวัดไฟก่อน อาจารย์ของายให้เราดูมิเตอร์ก่อน เนี่ยเดี๋ยวจะวัดไฟก่อนนะครับ วัดไฟ C ตัวใหญ่ 2 ตัว นะครับ C ตัวใหญ่ 2 ตัว จิ้มไปเลยมันได้5โวลต์นะ 5.4 นะครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง 5.4 นะครับ แล้วก็จุดเล็กๆนะครับ มองจาก C ลงมาเยื้องๆนะครับ 3.3 โวลต์นะครับผมมันยังมองได้ 2.9 ประมาณนี้นะครับ 3.3 นะฮะ แล้วก็ไฟที่ขาคริสตัล 2.4 โวลต์นะครับ ต้องมานะครับ นี่คือ 4 จุดวัดไฟ นะต้องมา ถ้าไฟที่คริสตัลไม่มาเปลี่ยนไอ้นี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้า 5 โวลต์ไม่ออกก็ปัญหาจาก regulator แต่จริงมันไม่น่ามีผลหรอกเพราะ ไฟ CPU มีอยู่นะครับ อาการที่เจอเนี่ยคือ clock CPU ออกแต่ clock ไอ้ตัวนี้ไม่ออก นะครับ มันทำงานแยกส่วนกันอยู่ อันนี้เราก็มาวัดสัญญาณจุดที่อาจารย์บอกบนหัว R นะฮะ ใช้ scope วัด R โอเค นะครับ จิ้มจุดแรกที่เมื่อกี้บอกนะครับด้านบน ดูซ้ายสุดบน R นะครับ จะมีสัญญาณออกมา 121 เฮิรตซ์ นะครับ ต้องออกจุดที่ 1 แล้วก็ R ตัวที่ 3 นะครับ จากข้างล่างตรงนี้มีชี้จุดให้ดูแล้ว จิ้มไปเลยครับ ต้องออก 2 ข้างเลยนะครับ แต่ถ้ากล่องมันน็อกกล่องมันแฮงจุดนี้อาจจะไม่ออกนะ ถ้าจุดนี้ไม่ออกไม่ต้องตกใจก็ดึงไฟออกไปให้หมด แล้วก็ทิ้งสัก ประมาณ 15 วินาที แล้วก็จ่ายไฟใหม่ออกไหม ถ้าออกก็คือกล่องไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่ออกก็อาจจะต้องเอากล่องลงกันใหม่ นะครับ ถ้าจุดนี้ไม่ออกนะครับ ถ้าจุดนี้ไม่ออกเนี่ยจะเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เราวัดแถวนี้ก็จะไม่ออกด้วยครับ ของ CPU ตรงนี้นะครับ สัญญาณ test CPU เนี่ยที่อาจารย์ให้วัดจากคลิปที่แล้ว นะครับ ถ้าของที่ดีทำงานเนี่ยมันจะออกเป็นปื้ดๆแต่ถ้าโปรแกรมน็อกมันจะออกไป ห่างๆเส้นเดียวดึกดึกดึก นะครับ ถ้าการ EPROM เสียก็เหมือนกัน สัญญาณตัวนี้ก็จะไม่ออกนะฮะ นะครับเนี่ยสี่จุดมันจะออกเป็นแบบมีแค่โครงแต่ไส้ใน Data ไม่มานะครับ เนี่ยมันจะมี Data ข้างในถูกไหมครับเนี่ยไส้เนี่ยปืดๆเนี่ยไส้ข้างในมันจะไม่มีแต่มันจะมีแต่แท่ง clock วิ่งตึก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  นะครับ ถ้าเกิดมัน hang นะครับบอร์ด hang อันนี้ก็คือวิธีการเช็ค IC MV 446 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ปัญหาคือ อะไหล่หมด <laughs> ไหลช่วงนี้ ตอนนี้นี่อาจารย์ถ่ายวิดีโอเดือนสิงหานะครับ 2025 นะครับ ก่อนหน้านี้ยังหาอะไหล่ได้อยู่600กว่าบาทหรือ700อ่ะแล้ววันนี้เข้าไปเช็คที่เมืองจีนอะไหล่ขาดนะครับ เสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้อะไหล่หมดถ้าเสีย หาจากถอดบอร์ดเก่าๆเน่าๆมาใช้ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ เราจะวัดไฟนะครับ 1.5 โวลต์มิเตอร์วัดใน 5 โวลต์ 5 โวลต์ 3.3 2.4 4 จุดนะ วัดสัญญาณที่จุดที่ 1 ตรงนี้นะครับ ได้ 121 เฮิรตซ์เป็น square wave อันนี้จุดที่ 2 นะครับ ได้ 62 นะครับ จุดนี้ สัญญาณมา 2 จุดนะครับ ถ้าไฟทั้ง 4 จุดออก สัญญาณ 4 จุดออก ไอ้นี่ไม่เสีย แต่ถ้า ไฟตกนะครับ ไฟตก ไฟไอ้ตัว 2 โวลต์นี่ตกนะครับ แล้วไฟตรงนี้ไม่ออกนะฮะ ไอ้นี้ไปแล้ว แล้วจับได้เลย มันจะร้อน <laughs> ปกติมันจะไม่ร้อน แตะดูได้มันจะร้อนแล้วกระแสมันก็จะกินขึ้นไปประมาณ 300 280 300 370 อยู่ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลยครับ ตัวนี้เสีย นะครับ อาการนี้คุณเปลี่ยน C ให้ตายก็ไฟหน้าปัดก็พริบอยู่ตลอดเวลาคือมันติดต่อกล่องไม่ได้ นะครับ ระบบมันฟ้อง โอเคครับ สวัสดีครับ